สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับ Today New Oil เช่นเคยนะคะ นานแล้วนะคะที่ไม่ได้ออกมาทำข่าวนะคะ หวังว่าทุกคนก็คงสบายดีนะคะ วันนี้ก็จะมีข่าวคนละครึ่งเฟสสามนะคะ ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เหลือไม่ถึง ห้าหมื่น สิทธิ์เองนะคะสำหรับการลงทะเบียนนะคะ รับเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมรับสิทธิ์ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับการอัปเดตมาตรการเยียวยาคนละครึ่งเฟสสามลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ ล่าสุดก็ในเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกสี่ นะคะ เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา มีจำนวนสิทธิ์เหลือคงประมาณ สี่หมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด สิทธิ์เท่านั้นนะคะ สำหรับการลงทะเบียนนะคะ รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกสี่ ที่ผ่านมานะคะ ก็อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมรวมกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทเพื่อส่งเสริม สี่ มาตรการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนทุกกลุ่มอย่างทั่วถึงนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนะคะ หกสี่ หนึ่งในนั้นคือโครงการคนละครึ่งเฟสสาม เพิ่มวงเงินสนับสนุนค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้าและบริการอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคน โดยสามารถใช้จ่ายได้ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ถึงเดือนธันวาคม หกสี่ รวมเป็น สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ นายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยว่าจากข้อมูลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการคนละครึ่งระยะที่สามนะคะ มีผู้ใช้สิทธิสะสม ยี่สิบห้าจุดสามสอง ล้านรายนะคะ โดยมียอดการใช้จ่ายสะสม หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่ายสะสม ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทนะคะ และรัฐรวมจ่ายสะสม ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ล้านบาทนะคะ สำหรับข้อมูลการใช้จ่ายผ่าน Food Delivery นะคะ ก็ในวันที่ ยี่สิบสาม อ่า ขอโทษค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ เวลา แปดนาฬิกา โครงการคนละครึ่งระยะที่สาม ก็มีการใช้จ่ายสะสม หกร้อยสามสิบสามจุดแปด ล้านบาทนะคะ ก็แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนใช้จ่าย สามร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ด ล้านบาทนะคะ และรัฐรวมจ่าย สามร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาท ประชาชนสามารถใช้จ่ายในโครงการจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ และประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สามก็ยังสามารถลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องได้นะคะตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวันนะคะจนกว่าจะครบ ยี่สิบแปด ล้านสิทธิ์ของเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ หรือว่าผ่าน G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะก็คุณสมบัติผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการมีบัตรประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะคะอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนประชาชนสามารถเลือกลงทะเบียนได้หนึ่งโครงการเท่านั้น ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการ แห่งรัฐนะคะสามารถตรวจสอบมาตรการสนับสนุนเพิ่มเติมจากรัฐได้นะคะ ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษวงเล็บผ่านบัตรประชาชน ตรวจสอบผู้ที่ได้รับ สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ไม่เป็นผู้ใช้สิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะสำหรับการลงทะเบียนสิทธิ์สามารถลงทะเบียนได้สองช่องทางลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังพร้อมเพย์นะคะแล้วก็ผูก G-Wallet วงเล็บกดแถบโครงการคนละครึ่งสำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการมาตรการรัฐที่ใช้แอปเป๋าตังนะคะเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ของประชาชนรัฐจะช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังจำกัดสิทธิ์ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันโดยรวมยอดการใช้สิทธิ์คนละครึ่งไม่เกิน สี่พันห้าร้อย บาทตลอดโครงการนะคะไม่หักสิทธิ์หากใช้ไม่หมดในแต่ละวันนะคะ สำหรับใช้ไม่หมดในแต่ละวัน โดยระบบนะคะก็จะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้เข้ายอดรวมของผู้ได้รับสิทธิ์และจำนวนสิทธิ์ใหม่ในเวลา หกนาฬิกาของทุกวันนะคะใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าที่ร่วมโครงการเท่านั้นสามารถค้นหาร้านค้าได้นะคะ ใช้เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งนอกเวลาดังกล่าวสินสินค้านะคะที่เข้าร่วมโครงการก็มีนะคะก็สามารถ สามารถใช้สิทธิ์ได้ระหว่างวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสี่นะคะ ก็ขอบคุณที่มาของข่าวนี้ก็คือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะที่แนะนำข่าวเข้ามานะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับฟังรับชมข่าวสารที่นำมาเสนอ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำข่าวขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ